ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Tonboy Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเล่น map Mother TPN นะครับผมมาจากอนิเมะชื่อดังนะครับผมชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผม เคยดูอยู่เหมือนกันครับแต่ ดูนานแล้วจำไม่ได้แล้วครับ ก็เป็นเกมแนว เอาชีวิตรอดนะครับหนีให้พ้นจากสถานที่เลี้ยงเด็กเนาะตามอนิเมะเลย ตอนนี้จะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านนะครับผม วิธีการเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ จากแม่สุดแสน จะอันตราย โอเคครับผมเราได้เป็นเด็กนะครับผมนะ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็น บอทหรือว่าคนนะครับกด E เพื่อเป็นการคุยนะครับผม กดคุย2ครั้งนะครับผมถึงจะได้รับ quest นะ ขอต้องการทาโก้โอเคไปครับผม กด shift เพื่อเป็นการวิ่งได้นะครับแต่ว่าถ้าวิ่งแล้ว Mother จะรู้นะครับผม ว่าเราเป็นผู้เล่นนะครับเราต้องเนียนไปกับ AI หรือบอทในเกมนี้นะครับผม ก็จริงๆเริ่มแรกก็ควรไปอ่านหนังสือก่อนนะครับผม แล้วแต่คนนะครับหรือว่าจะทำ quest ก่อนก็ได้ แม่ยืนอยู่เฉยๆนะครับผม หนังสือมี2ชั้นนะครับมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับผมนะ ตรงนี้ก็สามารถมาอ่านได้นะครับ ระวังแม่ไว้นิดนึงนะครับผมกด E ค้างนะครับ การอ่าน5ครั้งนะครับจะปลดล็อกการคราฟได้1อย่างนะครับ มีของที่ต้องคราฟทั้งหมดที่จำเป็นเลย3อย่างนะครับแต่ละคราฟได้ทั้งหมด5อย่าง เราก็อ่านไปครับแล้วก็คอยสังเกตแม่นิดนึงครับผม ครับได้อย่างที่1แล้ว อย่างนี้คืออย่างที่จำเป็นนะครับผม โอ้หลับแล้ว ตกใจหมดครับคิดว่าใครมาทำอะไร มืดไวจังเลยนะครับ มีแชทเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่านต่อครับผม เราอ่านหนังสือให้ครบก่อนนะครับผม แต่จริงไม่ต้องครบก็ได้อยู่ที่ว่าดวงเราจะดีหรือเปล่าโอเคอันนี้ก็จำเป็นนะครับผมนะ ขาดอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ใช้ในการออก อ่านหนังสือไปครับผม โอเคครับผมได้ครบ3อย่างแล้วนะครับผม ที่เหลือเราก็ไปทำ quest ได้เลยนะแต่ว่าผมจะอ่านหนังสือให้ครบ ให้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรอีกนะครับผมอีก2อย่าง นี่ครับผมมีมีด บางที AI มันก็ชอบมาเดินกวนๆใกล้ๆอ้าวแม่ออกไปแล้ว โอเคครับผมทำ quest เลยนะ คุยกับ AI ครับ2รอบ ให้มันขึ้น2ดาวเนาะ แล้วก็ไปส่ง quest อันนี้อยู่นี่พอดีเลยสิ่งของที่จำเป็นอีกหนึ่งอย่างคือไม้แขวนเสื้อนะครับ เก็บมาไว้ก่อน แล้วคุย quest ไปครับผม คุยไปเยอะๆก็ได้นะครับผม เพราะว่าของที่จะได้ ในแต่ละ quest นี่ มันจะสุ่มนะ มันจะไม่ได้ตรงตัวตามที่เราจะ craft ได้นะครับผมก็รับไปหลายๆ quest ได้เลย โอเคครับผมแม่ไม่อยู่แล้วเราก็วิ่งเลยนะสบายใจกด shift วิ่งเลย เอาไม่ใช่กด shift นะ กด W ค้างเดินค้างนะครับผม กด W ย้ำ2รอบสิ ได้มาแล้ว1อย่างนะครับผม โอเค ได้อะไรมานี่ ก็คุย quest ต่อได้เลยนะ ของที่เราจำเป็นต้องมีก็คือ3อย่างนี้นะ ตอนนี้เราไม่ได้หินเลย แชทเขาคุยอะไรเราไม่รู้เลยครับผมกดไปมันก็ไม่รู้เลย ครับตื่นนอนก็คุย quest ต่อเลย กด W 2ครั้งเพื่อวิ่งไปทำ quest นะ เร็วรวดเร็ว อีกคนหนึ่งต้องการทาโก้เนาะถ้าจำไม่ผิด เราได้ stick มา ทาโก้ นี่เหลือคนเยอะอยู่นะ แต่แม่ออกไปแล้วก็ชิวๆไปครับผม โอเคตอนนี้เราได้ stone แล้วนะ เราจะ craft อันนี้ก่อนหรือนี้ก่อนก็ได้นะ ผมจะ craft อันนี้ก่อนแล้วก็หา stone อีกอันหนึ่ง เราก็จะสามารถออกได้แล้ว ทำ quest ที่เหลือดูว่าจะได้ stone ไหม นี่นะครับถ้าเราวิ่งมากนะเหงื่อมันจะออกนะ Mother จะจับง่ายมากเลยนะครับว่าเราเป็นคนนะเป็นผู้เล่น แล้วตอนนี้ Mother ออกไปแล้วเราก็ชิลครับผม อ๋อไม่ได้หินครับผม แล้วก็รับ quest ต่อเลยครับ อ๋อ quest อยู่ใกล้เลยจะได้หินไหมเนาะ โอ้ได้เห็นแล้วครับผมไปครับผมผ่านด่านเลยครับชิวๆเลย ไป เหลือก็ไม่ต้อง craft แล้วครับผมไปตามจุด mark นี้เลยนะ วิ่งไปเลยครับผม คนก็ยังเหลือ4คนนะ แต่ตะกี้ ยังเยอะกว่านี้เนาะ มันออกไปแล้ว ผ่านด่านง่ายครับผมถ้าแม่ไม่อยู่นะ เราจะทำอะไรง่ายมากเลยครับผม แต่ถ้าแม่อยู่นี่ ยุ่งยากมากเลยนะ ไม่ว่าจะต้องหลบ เพราะว่า AI มันอ่านหนังสือไม่ได้เนาะมันได้แต่เดินแล้วก็คุยกันนะ เราคุยมากแม่จับไต่ได้ก็ผิดปกตินะครับผมนะ เราวิ่งเราก็โดนจับไต่ได้นะเพราะบอทวิ่งไม่ได้นะครับ เวลาเล่นแล้วมีผู้เล่นที่เป็น Mother อยู่นะครับต้องระวังดีๆนะ เพราะไม่งั้นเราก็จะ ถูกส่งไปให้ปีศาจกินนะครับผม วันนี้เราน่าจะไม่ทันวันนี้นะ อาจจะทันพรุ่งนี้ เรารอหลับก่อนก็ได้นะ โอเคครับผมเช้าวันต่อมาแล้วเนาะเราไปเลยนะครับ กด E ค้าง ปีนขึ้นไปเลยครับ กด W 2รอบก็ได้นะครับ วิ่งไต่เชือกไปเลยครับผมแล้วก็มาตรงกลางตรงนี้นะ ต้นไม้ตรงนี้ นี่ครับผมแล้วเราก็กด E เลยนะ E เสร็จปุ๊บกด E อีกรอบนึง ไปแล้วครับผมผ่านแล้วเรียบร้อยครับผม easy สบายๆครับผมโอเคครับนั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผมและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย